ได้ฉายามาได้ไงครับเป็นเจ้าแม่เลยอ่ะครับ
เปิดอาสมค่ะ
โอ้ตาย
เดิมๆเลยก็เป็นร้านอาหารธรรมดาแหละค่ะแต่เดี๋ยวของเราเนี่ยจะเน้นไปทางหม้อไฟกับกระทะ
ครับ
ค่ะ
ร้อน แล้วอันนี้จะเป็นหินที่ทำมาทั้งแผ่นเลยอะค่ะ
อืม อ๋อ
โอ้แล้วก็มีถ่านอยู่ข้างใน
ใช่ค่ะ
อืม
เท่
แล้วก็เป็นกระทะย่างอย่างนี้ไม่เคยเห็นเนาะ
ความพิเศษของการที่เราใช้กระทะมันเป็นหินจริงๆย่างเนี่ยมันคือ
มันจะอารมณ์คล้ายๆแบบว่า ออกจะเป็นแนวนึ่งๆนิดนึงเป็นแบบว่าเพื่อสุขภาพอะค่ะ
อ๋อ
จะไม่โดนพวกถ่านหรืออะไร
อ่ะจริงถูกต้องเลยเขา
อ่า
และกลิ่นก็ไม่เหมือนกันนะคะกลิ่นที่ขึ้น
อืม
ที่มันลอยขึ้นมากับหินเนี่ย มันจะมีหอมละมุน
ค่ะ
ค่ะ
อืมครับผม
จะไม่เหมือนกับย่างกับเตาถ่านโดยตรง
ครับ หลักๆแล้วไปที่ร้านเมนูที่แบบเป็นพระเอกนางเอกของที่ร้านเลยคือ
ก็จะเป็นหม้อไฟเจ้าสมุทรค่ะ ก็จะ
หม้อไฟเจ้าสมุทร
ใช่ค่ะก็จะมีปลากระพงนะคะ
ครับ
ตัวหนึ่งเนี่ยจะเกือบ20 โล
อืม
อืม
แล้วปลาหมึกก็เหมือนกันค่ะ
ใหญ่มากดูสิ
จะประมาณ2 ตัวโล
อืมครับผม
อืม
แล้วก็จะเป็นหอยนางรมค่ะ
อัน
ครับ
นี้เป็นสุกี้เหรอคะ
กุ้งแชบ๊วย มันกึ่งกึ่งสมัยก่อนจะเป็นเหมือนประมาณสี่หม้อไฟอะไรแบบ
หม้อไฟ
อ๋อสีหม้อไฟ
นั้นค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ประยุกต์มาน้ำซุปนี่ก็จะเป็นน้ำซุปสีทองนะคะ อันเนี้ยเราเคี่ยวประมาณ 12 ชั่วโมง
น้ำซุปนี่เคี่ยว12ชั่วโมง
โอ้โ
ใช่ค่ะ
โอ้เพราะฉะนั้นพิเศษเลย
ห
ขออนุญาตชื่นชมหม้อไฟ
อร่อยมากเหรอ
คือด้วยความว่าน้ำซุปเขาหวานแบบหวานหวานด้วยน้ำซุปของเขาเองอะแบบเคี่ยวมา
จะไม่ได้ใส่ผงชูรสนะคะ
เนี่ยคือรสชาติ perfect มากแล้วยิ่งเราใส่แบบว่าปลากระพงสดๆเข้าไปอีกกุ้งอีก เขาไปกินเถอะ
ทางร้านยังมีอีกแบบหนึ่งนะคะ คือจะไม่เป็นรวมมิตร ก็จะเป็นปลาเก๋าอย่างเดียวล้วนๆก็มีค่ะแล้วก็จะมีป้ลาเต่าเต้ยทั้งตัว
โอ
อือหือ
ไปทีละอย่างเลยได้ไหมคะอันนี้คือ
ได้ค่ะ
อันนั้นน่ากินมากเลยอ่ะ
อันนี้ข้าวอบหม้อดินนะคะข้าวอบโอชาค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นรวมมิตรก็จะมีไก่นะคะ มีไก่มีหมูแล้วมีกุ้ง
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะเป็นพวกกุนเชียงค่ะ
กุนเชียง แล้วก็มาต่อที่อันนี้คือ
อันนี้บะหมี่อบปูค่ะ
บะหมี่อบปูนี่
บะหมี่อบป
ค่ะ
ู
พี่อ่านคุณชอบแบบนี้ไม่ใช่หรอนี่
โอ้
ชอบมากเลยอ่ะ
ดูสิ
เออ
ต่อไปเลยค่ะอันนี้คือ
แต่
อันนี้จะเป็นเผือกหิมะค่ะ
อืม
ก็จะเป็นเผือกทอดไฟอ่อนๆ
อืม
ทอดให้มันกรอบก่อน แล้วก็ค่อยมาทำกับน้ำตาล
ค่ะ
เหมือนจะหวานแต่ไม่หวานนะคะ เพราะว่าน้ำตาลเคลือบอยู่ข้างนอกนิดหน่อยค่ะ
ครับผม
ต่อไปเลยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นกุ้งผัดซอสโอชาค่ะ
กุ้งผัดซอส
อ๋อกุ้งผัด
ค่ะเป็น
โอชา
ซอส
ซอสของสูตรของทางร้านค่ะ
ค่ะ
เวลาเสิร์ฟก็เสิร์ฟแบบกระทะร้อนอันนั้นเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะต่อไปค่ะ
อันนี้จะเป็นกระเพาะปลาสดผัดใบกะเพราค่ะ
ไอ้ขาวๆคือกระเพาะปลาเหรอ
อ๋ออันนี้เป็นกระเพาะปลาเหรอคะ
ใช่ค่ะเป็นกระเพาะปลาสดค่ะ
อ๋อ
ว้าว
คอลลาเจนเยอะ
ค่ะ
แต่ไม่มีไขมันนะคะ อันนี้เป็นตัวบำรุง
ใช่ใช่ อร่อยด้วยนะครับเพราะปลาสดอันนี้ต้องจิ้มกับอะไรฮะคุณอุ๋ย
ค่ะ อันนี้ทานเปล่าๆก็อร่อยแล้วค่ะ
อันเนี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ รสชาติเนี่ยจะเป็นสูตรโบราณนะคะกะเพราโบราณดั้งเดิม
อืม
อร่อยมากเลยอ่ะ กลมกล่อมเป็นที่สุด ซึ่งจะบอกว่าวัตถุดิบแต่ละอย่างนะฮะอย่างเช่นปลาเป็นต้นนี่คือแบบ
น่ากินมาก
สดมาก
สดมากแล้ว
ค่ะ
ใช่
เลือกเองเลยถูกไหมฮะว่าแบบจะต้องได้มาตรฐานแค่ไหนสดจากแหล่งไหนยังไงละเอียดมาก
ใช่ค่ะ ก็สั่งมาจากทางใต้ค่ะคือเราสั่งวันนี้เขาจะเอามาให้คืนนี้เลยมาถึงเนี่ยยังเนื้อเนี่ยยังเด้งๆอยู่เลยแบบกุ้งก้ามกรามก็มาเป็นๆเลยนะคะ
ร้านอยู่ตรงไหนฮะ
อยู่พระราม 4ค่ะตรงแยกบรรทัดทองระหว่างแยกบรรทัดทองกับจุฬาซอย 5
หาชื่อร้านว่าอิ่มโอชาโภชนา
จะมีป้ายใหญ่ๆเลยค่ะป้ายใหญ่ๆเลย
ปิดกี่โมงและเปิดกี่โมงครับ
เปิด 11 โมงค่ะแล้วก็ปิด 5 ทุ่มค่ะแต่ช่วงนี้โควิดนะคะสถานการณ์ไม่ค่อยดีเขาไม่ให้ทานในร้านก็ปิด
ค่ะ
3 ทุ่ม
อ๋อปิด 3 ทุ่มนะคะมีเบอร์
อืม
ค่ะ
โทรไหมคะเนี่ย
มีค่ะ 082-995-4565 ค่ะ
อ๋อ
หรือว่าจะโทรเบอร์นี้ก็ได้นะครับ 0641561694 นะครับอิ่มโอชาโภชนา
ค่ะ
เอาไว้สีให้เผ็ด